หมอสอนเบสเร็ว สอนเบสดิ
ให้ผมสอนเนี่ยนะ
เออ อุ้ย
ตอนนี้ มอสคือเซียนแล้ว โชว์ที่ดีกว่า
So catch me if I fall.
มา
แค่นี้
ที่นี่คือ
ที่นี่ก็ไม่เหมือนอะ
ป๊อป
ป๊อปอะไร
ป๊อปสเก็ตพาร์ค
ใช่
อยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่
เมื่อกี้เราไปนั่งดูนี่แบบเด็กเต็มเลยอะ เด็กแม่งโคตรเก่งเลย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แล้วเราอ่ะแม่โคตรกากเลย
ของเราเก่งกว่าเยอะ จริงเขามี
ไอ้อะ
safety นะ ถ้าถ้าอยาก
ให้เช่า
ใช่ใช่ก็คือใครเริ่มเล่นแล้วควรมี แต่เราก็ไม่อยากมี
เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ
เพราะว่าเราเล่นธรรมดาพอ
เราเสียแล้วเสียแล้ว
อ๋อ
อ่ะพี่เซียนไงผมไม่เซียนด้วยไง
เออ
เดี๋ยวดูกันว่าจะมีอะไรบ้างข้างใน
เออหาอะไรทำกัน
ไปครับ
ไป
เดี๋ยวฝึกวันนี้มอสต้องเล่นได้ท่าสวยๆบ้างแหละ
เยอะ
เอาหลายๆก็พอแล้ว
อย่างน้อยวันนี้มอสต้องลงโบได้
อ่ะ
กูลงแล้วกูว่าปีนขึ้นก็ได้
เออ
ไอ้เหี้ย
กูบอกเลยว่าปีนขึ้นอ่ะเหนื่อยสัตว์
เลิกเลิกเลิกคุยตัดตัดกลับบ้าน
เออ
ไปเจอกันข้างใน
I can't wait.
ไปครับ
Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
หมอสอนเบสเร็ว สอนเบสดิ
ให้ผมสอนเนี่ยนะ
เออ อุ้ย
เป็นไรอ่ะ โวยมองก็ เรียกกันไม่ไอ้นี่เลย
ไม่เบรกอ่ะ
แล้วไอ้เต่าพูดกูคำพูดไอ้เต่าแม่งขึ้นมาในหัว คนเก่งเขาจะหลบกันเองกูก็ตรงเลย
ไม่เขานึกว่ามึงจะหลบเอาเงี้ย
ใช่ก็คิดว่าไม่กูคงไม่ไปชนเขาหรอก
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาอยู่กับพวกเรา Need Go Around นะครับมา Need Go เซิร์ฟสเก็ตกัน ฮะวันนี้เราก็พา ทุกคน เป็นว่าทุกคนเขาอยากลองทำอะไรใหม่ๆครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันแล้วก็นี่ลูกศิษย์ผมเริ่มเริ่มเป็นแล้วหนึ่งคน ตอนนี้ แล้วก็กำลังสอนคนอื่นให้ เป็นกันอยู่เพราะว่าเราจะได้ มาเล่นกีฬาแล้วก็ออกกำลังกายด้วยกันตอนนี้ เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้ากลวยดีกว่า นี่คือกลวยนะครับ ถ้าสำหรับการฝึกเล่นใหม่ก็ สำคัญ สำคัญไหมก็สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราฝึกเข้ากลวยได้ก็ทำให้เรารู้วิธีโค้งของตัวเอง ไปครับ แล้วเจอกันใหม่ช่วงสองนาที
เป็นไรอ่ะ
เกือบแตก มาเอามาเอามา ล้อใหม่ล้อใหม่
มันขึ้นได้เว้ยแต่แหวงหมุนไม่ลง
มันลงลงแล้วมากระแทกอ่ะ
หมุนยาก
ไอ้บอสไอ้มอสเด็กกะโหลก
เฮ้ยอย่างนี้คือช่ำไหม เย้
เข้าไป
ใครไม่ช่ำทำไม่ได้ฮะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ นี่เหลือสองคนที่ยังไม่ไม่คล่องตอนนี้ มอสคือเซียนแล้ว โชว์ทีดีกว่าว่ะ
จอล้ม
เฮ้ย อ๋อ
เข้าสู่ช่วง สองนาทีกับฮาฟี่ มันก็อยู่ดีมันก็ยื่น GoPro ให้แล้วก็บอกให้ถ่ายพูดสองนาทีพูดอะไรวะ ถ่ายเล่นจะพูดอะไรปะ ไม่เข้าใจเลย
ทำแล้ว
เทือก ด่าทีสตีน ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องไง อันนี้คนก็เยอะนะเนี่ยคนวันวันธรรมดาคนเยอะจัด ต้องเสาร์อาทิตย์นี่บึ้มบึ้ม วันนี้พี่บาสอดดูสาวเลยไม่มีสาว จบละ ดูเด็กเฮียมอส นี่นะ อยู่ที่ป๊อปนะป๊อปสเก็ต ติดถนนเลย ติดสายสี่อยู่ตรง เลยเดอะโฟร์มาหน่อยค่าเข้าคนละร้อย แค่คนละร้อยได้หมดนี่เขาจะมี tag มี tag แบบนี้มาให้ไม่ใส่ เราก็ใส่ไป เราก็เล่นเล่นอะไรก็ได้มี มีลานให้ฝึกถ่ายมีมี bowl bowl คือแบบหลุมๆอ่ะก็เป็น tag แล้วก็มีโซน street ด้วย แค่นี้แหละจบ สองนาทีกับฮาฟี่ very good
เฮ้ยเป็นไงออกไปไหมอ่ะ
ผมโดดออกมา ข้างนอกมันเล็กเกิน
อ๋อก็เล่นท่าออกไปข้างนอกเลย
เออเนี่ยโดดข้ามมาเลย เนี่ยเดี๋ยว
ยอดเก่งมากทำไปได้ไง
คนไรขี้โม้จังวะ
อย่าหาทำอย่าหาทำ
กูก็ไม่ทำหรอก
บอร์ดบิน
เกือบตายอะดิเมื่อกี้ใจหายปะ
หายอยู่ ไม่หายหรอกจริงมันไหลมา
ไม่ถ้าไปขึ้นอ่ะไปขึ้นฝั่งนู้นเดี๋ยวเพิ่งมาขึ้นฝั่งนี้ฝั่งนี้มัน
ทันกว่านะ
เออมันชันกว่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ภารกิจเรา
เนี่ยมึงดูมึงดูตรงเนี้ยแม่งลงแบบ กึ่งแล้วไปต่อ
กูได้ดิตรงนั้นง่ายเกิน
งั้นมึงก็ไล่มาเลยเนี่ยไล่คลื่นมาเลยไต่คลื่นมาเลย
ไปไปต่อต่อต่อ
ตอนนี้เราต้องขึ้นให้ได้
ใช่เราต้องขึ้นแล้วลงอย่างพระราชา วันนี้เราต้องไถเ
ลงอย่างหมา
เออนั่นแหละพี่ปานนั่นแหละเออนั่นแหละ
ราต้องไถให้ได้ก่อนลง เราต้องไถให้ได้
ไปไปไป
เรา
ต่อต่อ
เรา เรามีภารกิจไม่เหมือนกัน
ฮะ
บางคนไถให้ได้บางคนขึ้นไอ้นี่ให้ได้ ไอ้เต๋ามีภารกิจอะไร
กระโดดตีลังกาเนี่ย
โอ้ ขอชมดิเนี่ย
หลอกหลอกหลอกก็จะสแนปบนนี้ให้ได้
เอ็ดเค
มันได้แล้วแต่แค่แบบมันยืนต่อแล้วลงไม่ได้
เอาเรื่องว่ะโชว์หนึ่งที ตามอบขอทองให้เต่า
ต้องเอามือจับพื้นก่อน
เอ้ยไอไอไอเต๋ามันจะมาสแคตข้างบนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
อึด อึดอึด อึดเฮ้ย
ได้แล้วเฮียกลับบ้านไป
มันต้องหันกลับลงมาเลยไง
อ๋อ
เมื่อกี้มันอยู่แค่แบบ แต่มันต้องอย่างเขาเราก็
นู่น
อ๋อตรงนี้นะ
ลงมาเลย
ทำแบบนี้
เออ
ผมนึกว่ามึงจะได้กลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย
มันยากมันยาก
ล่วง เสาลงปั๊มแท็กครับ บอลล่วง ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ จบ ยังไม่ถึงนาที
อ่าเราได้พาเต่ามาเล่นแล้วเราก็จะกลับไปที่เดิมนะฮะไป
เดี๋ยวให้ลองอ่ะลองก่อนลองก่อน
เดี๋ยวไอ้มอสสักรอบเร็ว
สักรอบเฮียอะไรนี่สักสากเลยนะมึง แขกเลยอะ
ล้มนี่แผลเปล่าวะพี่
นี่มึงดูน้องมึงดูน้อง
ลงหญ้าไปดิแล้วก็เป๋ลงหญ้าไว้
มันแค่ขึ้นลงขึ้นลงเอาแค่นี้ก่อนก็ได้
พี่แชมป์พี่แชมป์พี่แชมป์เนี่ยประสบการณ์เยอะกว่ากูขอดูหน่อย
พี่แชมป์ทำแล้วเมื่อกี้
เออ
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นขอขอดูพี่แชมป์ก่อน
เออพี่จะถ่ายไปแล้ว โชว์ให้เด็กมันดูไปวะ
เด็กมันอยากดู
พี่แชมป์หันหน้าพูดกับกล้องไอเด็กกระจอก
ไอเด็กกระจอกไอเด็กกะโหลก
ดูดู
ดูเดี๋ยวกิ้งให้ดู
ไอ้พี่แชมป์ไม่รอดกูอะไรอ่ะ เลิกเลิก
มันไม่ต้องคาบเลยเว้ยมันปล่อยแล้วก็เด้งเด้งเด้งอย่างเดียว ไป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 เออคนเก่งเนี่ยคนเก่ง โดโดไอ้หมอโด นู้นเนี่ยมันก็ไปแค่เนี้ย
เหี้ยมันต้องขึ้นยังไงอ่ะ
ก็ขึ้นลงขึ้นลง
ไม่ขึ้นบอร์ดอ่ะ
เออก็เนี่ยก็โดดขึ้นเลย มึงไม่ต้องถ่ายไงแต่แค่โดดขึ้นแล้วตัวแม่งจะไหลไปเลย กระโดดกระโดดถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ไม่ได้ว่ะแรงไป
ถอยมาตรงเรียบถอยมาตรงเรียบนี่ ไม่แรง ไอ้ ตรงนั้นเบามันไปไม่ถึงเห็นป่ะน้องยังรู้เลย
กลัวหน้าแหก
มันเบาไป
กลับไปกลับ
มันเนี่ยมันต้องมีแรงส่งก้อนแรก
กลับไปตรงนู้นแหละ เลิกเลิกเราจะไม่เสี่ยงตายกันที่นี่ เรายังมีงานให้ทำอยู่ ไปกลับแล้วทุกคน ไม่เอา
สักครั้งก่อนสักครั้งสักครั้งให้คนดูว่า
ไอ้เหี้ย
ตามมึงละ
ไปเบส
ฮะ
เหลือเราละ
ไปเหรอไปดิ
<laughs>
ไปดินู่นน่ะไปดิ
ไม่ได้ว่ะยอมแพ้ว่ะ ใจไม่ถึงอะ ไปเถอะเรากลับไปที่ที่เราอยู่เถอะนะไปนะ
เราเราเล่นแบบเจียมตัวดีกว่าว่ะ
ขอโทษด้วยทุกคนตอนนี้เรายอมละ
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ใจไม่ใจกากเกินไป ตอนนี้ มอสคือเซียนแล้ว นะไปนะ
เราเราเล่นแบบเจียมตัวดีกว่าว่ะ
ไปจบกันไปแล้ววันนี้ไปไหนดีเฮ้ยไม่ใช่วันนี้ทำอะไรดีก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็
ทำอะไรดี อ่าอ่ะอ่ะเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
เออ
เล่นไปทุกคน
ก็คือวันนี้แบบอาจจะไม่ได้มีอะไรมากแต่คือทุกคนสามารถเล่นได้แล้ว
เล่นได้แล้ว เล่นไปแล้ว
ใช่ ก็คือ
ไม่ร่วง
เออไม่ร่วงทุกคน ไม่แต่การร่วงอ่ะจะทำให้เราเติบโตขึ้น
แล้วพี่ลงไปกี่รอบ
อืมนับไม่ได้ ตอนนี้ มอสคือเซียนแล้ว โชว์ที่ดีกว่าว่ะให้ผมสอนเนี่ยนะ
เออ
อุ้ย พี่ก็เติบโตมากไง
ครั้งต่อไปขึ้นนี่แล้วขึ้นสูงสุดเลยละ
เออเออเออ
อาทิตย์หน้านะ
กลับตัวบนนั้น
เฮ้ยมีคนติดใจ
เออชอบชอบชอบ
อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
เฮ้ยมีคนติดใจยัง
ไอ้เหี้ยละครั้งแล้วมาดูว่าน้ำหนักจะลงกิโล
เออแต่วันกิน
แต่
เฮ้ย
ทุกวันเลยนะ
เมื่อเมื่อกี้คือหาที่กินแล้วเฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวดูนะ ตอนนี้มีหกบอร์ดใช่ไหมอาทิตย์หน้าอาจจะมีแบบเจ็ดบอร์ด
เออ
แปดบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นได้
มีบอร์ดของตัวเอง
เออ
ใครใครมาที่นี่มาได้พุทธมณฑลสายสี่
อยู่เลยเดอะโค้ดมา
ใครจ่ายใครจ่ายเป็นใครจ่าย
คนละร้อยครับค่าข้าว
คนละร้อยบาท
ข้างในก็จะมีร้านสเก็ตใครหาอุปกรณ์ก็มาได้เลย
มาตั้งแต่เช้าเลยได้ปะ
มีขายอยู่มีให้เช่าด้วยนะ
มาตั้งแต่
อ๋อ ก็คืออุปกรณ์ safety
มีหมด
อุปกรณ์ safety อะไรอย่างเงี้ยก็มีให้เช่าสี่สิบบาทใช่ปะ
ห้าสิบ
บอร์ดก็มีให้เช่า
เออบอร์ดก็มี คือมาจากตัวก็ได้ ที่นี่ก็เปิดมาห้าโมงถึงห้าทุ่ม
มีร้านทำเล็บด้วย
ได้ มีทุกอย่าง
มีร้านทำเล็บมีคาเฟ่นี่
มีคาเฟ่ มีลูกชิ้น
คาเฟ่เปิดแปดโมงถึงสองทุ่ม
มีพฤหัสถึงวันอาทิตย์
ก็คือจะมี folk song เล่นให้ฟัง
อ่า เป็นสไตล์แคมป์อ่ะ
ไป เออเฟียวฟ้าว
มะพร้าวแก้ม
เอาไว้มีโอกาสหน้าจะพามาอันนี้แล้วกัน
อ่าโอเค
ไปวันนี้กลับบ้านนี่ก่อน
ประมาณนี้ดึกแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้วสามทุ่มแล้ว มาตั้งแต่กี่โมง
เปิดมาตั้งแต่ห้าโมงอ่ะ
โอ้ ห้าโมงหกโมง
โอ้โห
ถ่ายกันจนผอมอ่ะ
ดูขาสั่น
อยากเล่นอีก
ไม่ไหวแล้ว กลับเถอะไป
ครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะก็อย่าลืมติดตามพวกเรา
ไป
Need Go Around และอย่าลืมไปเที่ยวสนองนี้กับพวกเรา Need Go Around นะจ๊ะ
<laughs>
วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ
บายบาย
เริ่มคล่องเริ่มคล่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ย พี่ท่านี้แม่งเท่ว่ะที่พี่ทำมาอีกอะ
My place, I feel my heart erase. So catch me if I fall.
มาแล้วสองสามสามแล้วสองอยู่ยังอยู่ยังอยู่เลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไป
ไอ้เหี้ยแม่งเบรกผมเลย
เก่งขึ้นอีก step หนึ่ง
ดิฟดิฟโบ ดิฟเอ้ย
ค่อยๆ balance ก่อนค่อยๆ balance พื้นมันจะลื่นแต่มันจะทำให้เราเล่นง่าย
อ๋อ อ๋อ ทำร้ายกันแล้ว
ขอบคุณครับเจอกัน
บอสอย่าดัง
เก็บเถอะเก็บเถอะขอร้อง
เก็บเถอะเละเทะ
ไม่ได้กลับอะ
อันนี้บอกใครนะ
บอกมอเล่นเนี่ยเหรอพี่เล่นนะ